ครับสวัสดีครับท่านประธานครับและท่านผู้มีเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับกับผมธีระชัยวิเศษจังนะครับก็ในนามตัวแทนของกลุ่ม5นะครับซึ่ง วิทยากรประจำกลุ่ม5นะครับก็จะมีทั้งดร.กิติเจริญพรพนิชกุลท่านทวีศักดิ์นะครับประเสริฐอันนะครับแล้วก็ในกลุ่มก็ยังโชคดีนะครับก็ได้รับความกรุณานะครับจากท่านพลตรีชัยวิทย์นะครับชยา พินันท์นะครับท่านเข้าร่วมอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับการเสวนาในกลุ่มของกลุ่ม5นี้นะครับก็ดำเนินไปด้วย การประชุมอย่างมีความสุขครับเพราะว่าที่ผ่านมาผู้ประกอบการนะครับทางด้านอุตสาหกรรมกีฬาหรือว่าผู้ประกอบการค้าเรื่องเครื่องกีฬานะครับในกลุ่มนี้จะแยกออกกันเป็นทั้งผู้ผลิตนะครับผู้นำเข้านะครับผู้ค้าคือผู้ค้าปลีกและผู้ค้าส่งนะครับตลอดจนผู้ส่งออกด้วยนะครับซึ่งในกลุ่มนี้นะครับเราปกติแล้วก็จะมีการรวมตัวกันอยู่แล้วนะครับในนามของสมาคมการค้าเครื่องกีฬาของประเทศไทยนะครับซึ่งก็จะมีการพบปะกันมีการประชุมกันมีการจัด เรื่องของพัฒนาเรื่องด้านวิชาการกันแต่ในวันนี้ครับผู้มีเกียรติครับพวกเราดีใจกันมากนะครับแล้วก็ในที่ประชุมแห่งนี้นะครับแล้วก็มีผู้ร่วม การประชุมด้วยอีก 2-3 คลัสเตอร์นะครับอันนั้นก็คือเรื่องของสมาคมอากาศยานนะครับแล้วก็มีสมาคมฟันดาบแห่งประเทศไทยตลอดจนมีท่านผอ.จากทางมอก.นะครับสำนักมาตรฐานอุตสาหกรรมร่วมกับ ที่ประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในที่ประชุมนะครับเราก็ได้มีการแบ่งเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินเสวนาในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ60 นาทีซึ่งจริงแล้ว60 นาทีเป็น60 นาทีทองอย่างมากครับเราย่อประสบการณ์ปัญหาอุปสรรคนะครับแนวทางการแก้ไขแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะขอรับการสนับสนุนและการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับทั้งหมดทั้งนั้นเราให้การกองมาจากใจแหละครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ใน60 นาทีนี้นะครับเราก็ให้กับทุกภาคส่วนแยกเป็นผู้ผลิต นะครับกลุ่มของผู้ผลิตนะครับกลุ่มของผู้ค้าผู้ค้าส่งผู้ค้าปลีกตลอดจนผู้นำเข้าและก็ผู้ส่งออกได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์แล้วก็มีการนำเสนอสถานการณ์ปัจจุบันปัญหาอุปสรรคกับสิ่งที่ท่านได้พูดถึงนะครับว่าอยากจะให้ทางภาครัฐนะครับช่วยและสนับสนุนอย่างไรบ้างนะครับแต่ก็มีคำ keyword อยู่คำหนึ่งนะครับว่าถ้าจะเป็นการช่วยส่งเสริมและสนับสนุนนะครับอยากจะให้เป็นการส่งเสริมและก็สนับสนุนอุตสาหกรรมกีฬาของเรานะครับแทนที่จะเป็นการช่วยกันลดหย่อนนะครับเป็นการชั่วคราวนะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้คุยกันในที่ประชุมช่วงสั้นๆนะครับและสะท้อนมาสู่ที่ประชุมใหญ่แห่งนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเราอยากจะมีความภาคภูมิใจและนำเสนอที่ประชุมนะครับว่าวันนี้อุตสาหกรรมกีฬาของไทยครับเราได้ขับเคลื่อนมาเป็นระยะเวลา 20-30 ปีแล้วนะครับผู้ประกอบการ อุปกรณ์กีฬาของไทยวันนี้นะครับได้มีการ โน้มน้าวมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับที่ท่านวิทยากรได้กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นก็คือเรื่องของกีฬาตะกร้อนะครับวันนี้กีฬาตะกร้อเราก็มีการพัฒนาและปรับปรุงนะครับจากการใช้วัสดุเรื่องหวายซึ่งเป็นวัสดุที่หายากมากนะครับบริษัทมาราธอนแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เปลี่ยนนะครับจากตะกร้อหวายมาเป็นตะกร้อพลาสติกแล้วการโน้มน้าวการพัฒนาแล้วก็การจูงใจนะครับการส่งเสริมอุตสาหกรรมตะกร้อวันนี้นะครับของ ตะกร้อมาราธอนนะครับตะกร้อที่ใช้พลาสติกในการแข่งขันก็ได้รับการยอมรับในระดับโลกแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬาวันนี้ถ้าพูดถึงกีฬากับเรื่องของการออกกำลังกายครับผมท่านประธานครับเราคงต้องแยกส่วนกันวันนี้ถ้าพูดถึงกีฬาพื้นฐานของกีฬาคงจะต้องเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเป็นพื้นฐานนะครับผู้ประกอบการหนึ่งก็คือบริษัทไทยเซ็นทรี1991นะครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาอุปกรณ์ยางยืดออกกำลังกายยืดหยุ่นนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็คือเน้นการส่งออกมาตลอดนะครับแต่ช่วงระยะหลังนะครับเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมกีฬาได้เติบโตได้รับการยอมรับแล้วสิ่งหนึ่งอาจจะเป็น โชคดีในช่วงวิกฤตก็มั้งครับในช่วงที่เรามีวิกฤตที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำนะครับปรากฏว่าผู้ประกอบการหรือประชาชนคนไทยหันเหความสนใจมาเรื่องของสุขภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องการยืดหยุ่นก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะได้เห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรม อุปกรณ์กีฬาวันนี้นะครับประเทศไทยเราก็ไม่ย่อหย่อนกว่าต่างประเทศนะครับถ้าหลับตามองแล้วลองนึกถึงนะครับ งานแสดงสินค้าระดับโลกถ้าพูดถึง ISPO เราต้องพูดถึงว่าเราจะต้องไปถึงมิวนิกนะครับเราต้องถึงไปถึงต่างประเทศนะครับถ้าพูดถึง sport super sport นะครับเรื่องของงาน super show นะครับเราก็ต้องไปที่อเมริกาแต่วันนี้ประเทศไทยแล้วครับเรามีผู้ร่วมที่จะจัด งานอีเวนต์อย่างนี้ระดับโลกนะครับซึ่งจัดมาแล้วครั้งที่1ครั้งที่2และครั้งที่3แล้วปีนี้ก็จะเป็นครั้งที่4ด้วยครับจัดงาน Sport Expo International นะครับซึ่งผู้ประกอบการคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสยามกีฬาบริษัท CRC นะครับตลอดจนเรื่องของทางบริษัท FET Sport Complex และก็สมาคมการค้าเครื่องกีฬาเราก็ได้ผนึกร่วมกันกำลังกันแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือได้รับการต้อนรับนะครับต้อนรับจากส่วนของภาครัฐนะครับแล้วก็สมาคมกีฬาต่างๆนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการออกกำลังกายนะครับมาร่วมกันจัดอีเวนต์ตรงนี้วันนี้ไปได้ดีครับแล้วก็ประกอบกับว่าอุตสาหกรรมปัจจุบันเรื่องของอุปกรณ์กีฬาของเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงเศรษฐกิจตกต่ำนะครับท่านผู้เกียรติครับแต่สุขภาพกับเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะต้องแยกกันเป็นกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวานะครับเพราะว่าทุกคนยิ่งเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีแทนที่ต้องไปหาคุณหมอต้องไปหาหยวดยากลับมาใช้เวลาจัดเวลาส่วนหนึ่งในการออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างในการอุปกรณ์กีฬาวันนี้ได้รับความพัฒนาไปอย่างมากครับแล้วก็ขออนุญาตสรุปไปเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่เราคุยกันในช่วงสั้นๆนะครับ อุปสรรคสิ่งแรกของผู้ผลิตอุตสาหกรรมกีฬาสิ่งที่เราได้เจอกันข้อมูลที่เป็นแฟกต์ก็คือการขาดแคลนแรงงานนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคนงานไทยวันนี้ขาดแคลนอย่างมากครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการมีต้นทุนแรงงานที่สูงขึ้นนะครับมีข้อเสนอแนะจากที่ประชุมนะครับในส่วนของผู้ประกอบการเองวันนี้นะครับสิ่งที่ก็ต้องพัฒนาไปก็คือจะต้อง ผู้ประกอบการนะครับหรือว่าระดับหัวหน้าจะต้องไปเรียนรู้ภาษาต่างประเทศครับโดยเฉพาะภาษาเมียนมาภาษา กัมพูชาเพื่อที่จะต้องมาดูแลเอาใจใส่แรงงานที่อยู่ในเรื่องของการผลิตนะครับ นอกจากเรื่องแรงงานแล้วสิ่งที่จะต้องเจออีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของสินค้าไทยตอนนี้ได้รับการยอมรับครับโดยเฉพาะอุปกรณ์กีฬาเกิดการปลอมแปลงครับแล้วก็เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ครับนั้นระหว่างเดียวกันก็คือที่ประชุมหรือผู้ประกอบการก็อยากจะนำเสนอให้ภาครัฐนะครับตรวจสอบโดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของสคบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรมศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้ามานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือวันนี้น่าดีใจผู้ประกอบการคนไทยบางบริษัทนะครับเริ่มสามารถที่จะพัฒนาลู่วิ่งออกกำลังกายได้แล้วที่ผ่านมาเนี่ยครับลู่วิ่งออกกำลังกายเราต้องนำเข้าและจัดจำหน่ายในประเทศซึ่งจะต้องใช้เงินตราในการ exchange rate ในจำนวนที่มากนะครับวันนี้นะครับบริษัทหลายบริษัทเริ่มที่พัฒนานะครับแต่ก็อยากจะได้รับการส่งเสริมจากทางภาครัฐนะครับในเรื่องของมาตรการในเรื่องของกองทุนนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งที่กำหนดกันก็คือเรื่องของผู้นำเข้ามาที่เจอปัญหาอุปสรรคนะครับก็คือเรื่องของการกำหนดประเภทของตัวสินค้าครับผมเพราะเนื่องจากว่าอุปกรณ์กีฬาวันนี้ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์กีฬาพื้นฐานอย่างเดียวครับอุปกรณ์บางชนิดจะต้องเป็นอุปกรณ์วัดและทดสอบสมรรถภาพของร่างกายซึ่งอันนี้นะครับ จะไปซับซ้อนกับเรื่องของอุปกรณ์กีฬากับอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์นะครับอันนี้ก็คือยันมาเรื่องของต้นทุนในการนำเข้ามาและก็พิกัดศุลกากรนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงอย่างมากก็คือวันนี้ครับเราต้องยอมรับว่าอุปกรณ์กีฬานะครับ ทุกประเทศจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคที่ต้องแข่งขันกับพี่ใหญ่ก็คือจากประเทศจีนซึ่งสินค้าที่อะไรก็ตามทุกประเภทนะครับที่ผลิตได้จากประเทศจีนเนี่ยครับจะต้องถูกและดีแต่จริงๆแล้วคำว่าถูกและดีเนี่ยคงไม่มีเสนอไปตลอดไปนะครับสินค้าไทยที่ผลิตในประเทศไทยก็เจอปัญหาอุปสรรคเช่นเดียวกันครับดูดีตัวอย่างดีแต่สินค้าที่ได้รับจริง อาจจะไม่ดีก็ได้นะครับรวมทั้งเรื่องของการรับประกันคุณภาพด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของที่ได้คุยกันก็คือเรื่องของอยากจะนำเสนอให้มีการทบทวนเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนโดยเฉพาะพละศึกษาครับผู้ประกอบการบางอุตสาหกรรมโดยเฉพาะบางโรงงานที่ทำเรื่องของอุปกรณ์เทเบิลเทนนิสปิงปองหรือตะกร้อนะครับวันนี้อุปกรณ์ดังกล่าวไม่ได้ถูกเผยแพร่แล้วก็แพร่หลายเป็นที่นิยมของนักเรียนนักศึกษานะครับเพราะว่าระหว่างในการวิชาการเรียนการสอนกีฬาปิงปองกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือกีฬาตะกร้อนะครับหรือว่ากีฬามวยไม่ได้ถูกหยิบยกให้ขึ้นมาเป็นหลักสูตรของสถาบันหรือว่าโรงเรียนต่างๆนะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของจรรยาบรรณครับท่านผู้เกียรติครับท่านประธานครับทราบไหมครับคำว่า Made in Thailand วันนี้ครับเราไปได้ ไกลมากสมควรแล้วคำว่า Made in Thailand ทำให้สินค้าของไทยไม่ใช่ว่าสินค้าอย่างอื่นรวมถึงอุปกรณ์กีฬาถูก ปลอมแปลงในเรื่องของคำว่า Made in Thailand ด้วยอุปกรณ์นวมที่นำเข้ามาจากจีนแล้วก็ยังระบุว่า Made in Thailand ด้วยซึ่งผู้ประกอบการก็มีการนำเสนอว่าอยากจะให้ภาครัฐที่เกี่ยวข้องครับช่วยกรุณานะครับพิจารณาในส่วนนี้ด้วยเพื่อเป็นการรักษาอุตสาหกรรมที่สามารถผลิตในประเทศไทยสุดท้ายนะครับเรื่องของการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับผู้ประกอบท่านผู้เกียรติครับวันนี้ที่เราได้รับทราบข่าวมาโรงงานนู้นโรงงานนี้ต้องปิดโรงงานลงนะครับแล้วว่าโรงงานนู้นโรงงานนี้ต้องย้ายฐานการผลิตไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อมูลที่เป็นแฟกต์ความจริงก็คือต้นทุนการผลิตที่แพงขึ้นมาครับเพราะเนื่องจากว่าประเทศไทยวันนี้เราถูกประกาศอัตราค่าแรงงานขั้นต่ำอยู่ที่300 บาทใช่ไหมครับซึ่งสิ่งนี้ครับก็อยากจะที่ประชุมมีการนำเสนอนะครับว่าให้ภาครัฐช่วยพิจารณาเรื่องอัตราค่าแรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งจริงๆแล้วเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ท่านได้ประกาศมาแล้วก็คืออยู่ติดระหว่างชายแดนนะครับถ้าไปทางด้านตะวันตกก็คือระหว่างเมียนมากับทางด้านซิกทางแม่สอดจังหวัดตากหรือว่าทางเชียงรายนะครับไปทางกัมพูชาก็ได้หรือว่าสปป.ลาวก็ได้ตรงนี้ก็ขออนุญาตให้ใช้ ตรวจสอบในเรื่องของอัตราค่าแรงงานนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ขอให้พิจารณาใช้ในเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อรักษาครับเรื่องป้องกันการหยุดไหลต่อของผู้ประกอบการคนไทยนะครับอุตสาหกรรมกีฬาต่างๆต้องย้ายฐานจากประเทศไทยไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ขออนุญาตใช้สิทธิพิเศษใน เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับผมก็สุดท้ายครับเราได้คุยกันในเรื่องของ demand side และ supply side ก็คือเรื่องของมีผู้ประกอบการแล้วถ้าประกอบการแล้วผู้ผลิตแล้วไม่มีผู้ใช้ผู้ประกอบการก็คงจะไปได้ไม่ได้ไกลนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในที่ประชุมก็ดีใจมากครับผมเพราะเนื่องจากว่า ในที่ประชุมนะครับท่าน พลตรีชัยวิทย์นะครับท่านมีกรุณาบอกกับพวกเราว่า ประมาณเดือนหน้าจะมีการไปร่วมประชุมระหว่าง หน่วยงานของรัฐกับรัฐก็คือในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการทำอย่างไรให้นักเรียนนักศึกษานะครับมีโอกาสได้ใช้ บูรณาการในเรื่องของชั่วโมงพละศึกษานะครับแล้วก็ให้เป็นพื้นฐานกีฬาพื้นฐานที่ดีเพื่อที่ว่าระหว่างในการถ้านักเรียนนักศึกษาต่างๆเหล่านั้นซึ่งมีจำนวนถึง 15-20 ล้านคนนะครับมีพื้นฐานของการกีฬาที่ดีมีพื้นฐานของการกีฬาเพื่อนันทนาการที่ดีก็คงจะสามารถที่จะส่งต่อไปเรื่องของกีฬาเรื่องสู่ความเป็นเลิศแล้วก็กีฬาเรื่องอาชีพแล้วก็ทำให้ ภาพรวมของอุตสาหกรรมกีฬาไทยนะครับไปสู่เป้าหมายตามที่ในแต่ละกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ครับก็ของกลุ่มที่5ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับ